สวัสดีค่ะทุกคนคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม IdentityV นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว skin ใหม่ล่าสุดของตัวนักสำรวจแร่นะคะ ที่มีชื่อว่านากาฮาระชูยะค่ะ นี่อันนี้เลย แป๊บนึงนะคะ รอมันโหลดหน้าจอหน่อย
陰鬱なる汚辱の今日
นี่ สมกับการเป็น skin ทอง collab ค่ะ แต่รู้สึกว่าเกินคุ้มกับการเป็น skin ทอง collab นะ เพราะเล่นมีสามร่างเหมือนฮันจิมิเป๊ะเลยค่ะ ดู เปิดอย่างอลังค่ะ แล้วก็ฉากชอบ bug นะเนี่ย ต้องรอเวลาสักนิดนึง อันนี้ก็มาลองหมุนตัวให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่ ขวดไวน์ซื้อมาด้วยแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง และอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่าเราไม่ได้กดอะไรนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ ปัดแขนเสื้อไปทีนึง ดึงหมวกลง แค่นั้นเลย และอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่าเรากดนะ สรุปก็คือเข้าไปต่อยกับตัวดาไซ โดนต่อยกลับมา เราก็เลยจัดการถีบเข้าไปเลยค่ะ ทีหนึ่ง
マッサージにもなりゃしねえ。
เรียบร้อย บอกตามตรงนะคะว่ามันยังรู้สึกแปลกๆ แต่ถามว่าเท่ไหมก็เท่อยู่แหละ จริงๆนะคือรู้สึกว่าโมเดลมันไม่สมส่วน แล้วก็นี่ขวดไวน์ซื้อมาแล้วอย่างที่เราบอกนะคะ แต่โดยรวมเราก็ยังชอบ skin นี้อยู่นะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าเนาะไปและหลังจากที่เรานั่งแก้วมาสักพัก ในที่สุดเราก็ได้ห้องกันมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และตีนี้ก็มีดาไซด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าดาไซโดนลายแน่ๆ เพราะทุกคนรักดาไซค่ะ เนาะ เอาล่ะ รบกวนทุกคนนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้านBaiMao Shopยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะไม่ต้องห่วง เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าเนาะค่ะ ไปอ๋อใช่ ตัวเครื่องประดับวายนะคะ มันมีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงเท้าด้วยนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ไอ้ตรงนี้เพิ่มเดี๋ยวอะไร หันมาเป็นโอ้โหปลาหมึก ดาไซอยู่นี่อีก ดาไซออกไป อย่ามาขวางทางฉันในการจุก หรือถ้าไม่ถูกก็คือ เธอเป็นคนล่อมันมาใช่ไหมฮะ นายนี่นะ ชอบทิ้งภาระให้กับคู่หูของนายอยู่เรื่อยเลยสินะ ดึงไปเลยทีหนึ่ง วิ่งละ ทางไหนดี ซ้ายหรือขวาทางนี้หลบก่อน โอ้โห รอด โดนทิ้งแน่นอนอะเสื้อคลุมกับหมวกฉันหายไปเลย โดนตีทีเดียวเนี่ย เอาไงดีชีวิต ทางนี้ก่อนก็ได้ แม่เหล็กยังไม่มาเลย น่าจะรอดแหละ อย่างน้อยมีระยะห่างเข้าไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เก็บแน่นอนอะมั่นใจ เห็นไหม เก็บแน่นอน ดึงไปเลยทีหนึ่ง พับไปก่อน โอ้โห บิง ยังดีนะตีไม่โดนเนี่ย อยู่ห่างอยู่ เอาไงดีชีวิต ข้ามไปก่อนเลยทีหนึ่ง แล้วก็พุ่งเข้ามาตรงนี้นะคะ เอาไงดี โอ้โห ตรงนี้ก็มีงู นี่ก็มีงู เอาไงดี งั้นหลบตรงนี้ แล้วพุ่งออกมา ก็รอเฉย พับไปทีหนึ่ง โอ้โห งู ไม่โดน อ้าวหวัดดีไหม เลมอนแมน มาทำอะไร เธอเอาจริงเหรอ ใช่เขาเอาจริงค่ะ เขาเอาหน้าไปรับกับ hunter แทน แล้วก็โดดไปเรียบที่เรียบร้อยค่ะ โถ ไม่นะ ฮีโร่ของฉันเข้าไปซะแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็3เครื่อง แล้วคนอื่นอยู่ไหนล่ะ ไปฮิวก่อนก็แล้วกันเนาะ เผื่ออย่างน้อยถ้าเราอยากจะไปบวกเราก็ไปบวกได้อะ ว่าแต่ดาไซนายหายไปไหนล่ะเนี่ย ปั่นไฟเพลินเชียวนะเธอ อ้าวไม่นะ ไม้ร่วงซะแล้ว แล้วก็บอกตามตรงนะขวดไวน์อันเนี้ย น่าจะเป็นที่ล่อใจของ hunter หลายคนรวมไปถึง forward แล้วก็ตัวของบาร์เมดด้วย ไปก่อนเลยน้ำหอม เดี๋ยวเราจุดเครื่องนี้ให้ อีกเครื่องหนึ่งก็ ตัวของดาไซเขาน่าจะจุดได้แหละ ทีนี้แหละฉันต้องหาเครื่องสุดท้ายให้เจอ โอ้โห เครื่องอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ ก็คงต้องรีบปั่นอะแล้วตรงนี้มีไหม เอ้ยเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันจุดไปแล้วนี่นะ ฉันลืมไปได้ยังไง โอ้ ช่างมัน รีบวิ่งมาตรงนี้เลย ถ่ายหน่อยสวยๆ แต่ได้ไม่มีใครให้ถ่ายรูป เพราะตรงนี้มีแต่เรากับเครื่องปั่นไฟ เอาละ ต้องรีบปั่นละ ไม่งั้นเดี๋ยวไม้ยื้อได้ไม่นานแน่นอนค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาดู skin แล้วกันนะคะ ดู อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ไม่ได้ใส่หมวกแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อคลุม ซึ่งแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าพอเป็นเวอร์ชันเนี้ย มันดูสมส่วน แต่พอเป็นเวอร์ชันที่ใส่เสื้อคลุมปุ๊บ เอ๊ะ ทำไมมันดูไม่สมส่วนผิดปกติ อันนี้เราพูดจริงนะคะ คืออันนั้นเรารู้สึกไปเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้อะ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อ่ะ ไม่นะไม่ เครื่องมันแค่ครึ่งนึงเองอะ รอบสองนี่คงต้องมีคนเข้าช่วย2คนแล้วมั้ง แล้วคอยบล็อกให้เลยอะ โทษนะไม้ ฉันต้องขอเวลาในการปัดไฟสักนิดหนึ่ง ไม่นิดอะ ใช้เวลาอีกอย่างน้อยสัก ไม่รู้สิ 2-3 วินาทีละมั้ง อดทนไว้เพื่อน เครื่องมัน70ละ แป๊บเดียว มีตรงนั้นตั้ง2คนแน่ แถมดาไซเชื่อมเครื่องให้ด้วย เพื่อนเข้าได้เลยไม่ต้องห่วง ตอนนี้เครื่องน่าจะพร้อมแล้ว ใช่ เครื่องพร้อมแล้ว ช่วยเลย เดี๋ยวรอล้มค่ะ ล้มยัง ไม่ได้รีบ แต่เร่งเลย โอเค กลับมาใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อคลุมเหมือนเดิม เรียบร้อย น่าบอกตามตรงนะ จากแม่เหล็กกลมๆตอนนี้กลายไปเป็นลูกบอลสีแดง กลมๆแทนค่ะ ไม่พ้นกับของกลมนะเราอ่ะ แปะไปหน่อย ตรงนี้เอาไงดี โอเค ชัดเจนว่าไม้ไม่รอดแล้วล่ะค่ะ รู้สึกว่าเกมนี้จบเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วดาไซหายไปไหนล่ะ ดาไซ มาเร็ว โอเค งั้นเราก็รีบไปก็แล้วกัน รู้สึกว่าเกมมันจบเร็วไปหน่อย งั้นเราเอาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ มา ทีนี้ก็มาด่านเดิมนะคะ อย่าถามว่าทำไมต้องด่านเดิม มันสุ่มได้แค่ห้องเดิมมานะ อ่ะ เครื่องเชื่อมพอดี อ้าวหวัดดีดาไซอีกแล้ว ไม่ใช่ดาไซ นักโทษสิ แต่ก็ถือว่าเป็นดาไซ นั่นไง เอา hunter มาให้เรา ว่าแต่แม่แอนอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อ้ออยู่นี่ ฆ่าไปก่อนเลย เดี๋ยวโดน ทางไหนซ้ายหรือขวา อ๋อ ตรงนั้น งั้นก็วางแม่เหล็กไปก่อนเลยทีหนึ่ง เก็บแน่นอนอะ นี่ไงทางบีบยังไงเขาก็ต้องเก็บค่ะ วิ่งมาฉีกมาก่อนเลย บอกตามตรงนะคะว่าเครื่องประดับวายนี่มันก็สวยอยู่เหมือนกันอะเพียงแต่มันน่าจะล่อเท้ามากขึ้นเนื่องจากว่ามันมีรอยเท้านี่แหละ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นของตัวอาคูนั่นเอาตามความจริง ตอนนกบินมารอบแรกอะค่ะ แต่พอมารู้ว่าอ๋อมันเครื่องประดับเรานี่หว่า ก็ตามที่เห็นนะ ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย แต่คิดว่าเห็นเหมือนเขาบอกว่าเขาจะเตรียมปรับนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะปรับอะไรอีกนะ ช่างมันเถอะ เรามาโฟกัสในการจุกก่อนดีกว่า พอพูดเยอะปุ๊บโดนเลยค่ะ เอาละ เอาไงดีชีวิต มาทางนี้ โอ้โห ฉันเดินมาหาห้องวี กลับออกไปเลย ออกด่วน ขืนอยู่ตรงนั้นต่อได้ล่วงวงวีแน่นอนค่ะ ไม่ ฉันจะไม่เข้าวี และแม่แอนก็ตามหลังมาแล้ว เอาไงดีชีวิต ไม่มีอะไรสปินได้นะตอนนี้ เหล็กไม่มี งั้นเราโดดข้ามหน้าต่าง โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวค่ะ เอาไงดี โอ้โห โดน ตรงนี้ยังโดดได้อยู่ งั้นก็โดดไปก่อนเลย อย่างนี้ไม่โดนสตันนะตอนนี้นะคะ เอาไงดีชีวิต โอเค อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ อย่างน้อยไม่โดนสตันนะ แต่เขามีกั้นหน้าต่างแทน งั้นเราไม่เป็นไรค่ะ เพราะตรงนี้เรามีตู้ สปินหนีมาได้แล้ว มาไปก่อนเลย ยังไงเขาก็เดินเหยียบแน่นอนนะคะ ไม่ใช่แค่เขาเดินเหยียบนะ เราน่าจะเดินเหยียบด้วยนี่แหละ เอาละ อันนี้ยังไงเขาต้องเดินเหยียบอะบอกได้เลย ใช่ เดินเหยียบจริงๆ เอาไงดี โอเคแมวหาย ตรงนี้มีไม้ เธออย่าเข้ามาใกล้เพราะฉันมีไม้ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะว่าเธออย่าเข้ามาใกล้อะ ทางไหนต่อดี ไม่โดน โอ้โห ไม่นะ ไม่ ไม่ ยังรอดได้อยู่ไงเราอะ ก็ยังถือว่าดีนะ อย่างน้อยก็รอดอยู่ค่ะ เอาไงดีชีวิต เอายังไงดี ทุกคนอยากได้ขวดไวน์ของฉันกันหมดเลยหรือไงฮะเนี่ย ถึงตามเอาฉันคนแรกเนี่ย ขนาดมีดาไซยังไม่เอาละให้คิดดูเอานะคะ ทางไหนดี ซ้ายหรือขวา เอาทางนี้ เอาล่ะ ยังไงเขาต้องมาเหยียบอันนี้แน่นอน มั่นใจ แล้วก็พักไปเลย พับไปก่อน กันเหนียว เอาไงดีชีวิต เธอมันครึ่งเดียวแล้วนะ ห้ามมีลูกตาเหรอ โอเค ชัดเจน มิน่าล่ะ ถึงไม่บิง แล้วก็ไม่เทเล ไม่เป็นไร เรายังรอดได้อยู่ แต่อันนี้น่าจะไม่รอดแล้ว ก็ยังรอดอยู่นะ เอาไงดีชีวิต โอ้โห ปักกี่ปิ๊บแล้วเนี่ย สปริงกลับมาเล่นที่พรมแดงก่อนก็แล้วกัน อาซึชิ โทษทีเพื่อน ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ ถ้าพูดถูกฉันไม่ได้ส่อง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีไม้อะไรให้เล่นนะตรงนั้นแล้วอะ คือถ้าตรงนี้พังกำแพงแตกนะก็คงไม่เป็นปัญหาอะไร ไม่นะเพื่อน ฉันขอโทษ ไม่น่าให้โดนเลย ไม่น่าวิ่งมาตรงนี้เลยเรา อย่างน้อยเขาก็ยังต้องเอาเราต่อนะ เพื่อนต้องการให้เราช่วยไหม ตาแดงอย่างนี้เราไม่ช่วยแล้วกันนะเพื่อน ขอโทษที ทางไหนดีเนี่ย ฮันเลือกยัง ซ้ายหรือขวา รู้สึกเข้าไปทางบ้านเล็ก งั้นเราไปพรมแดงดีกว่า มา อย่างน้อยขวดไวน์ของฉันก็ยังอยู่ เท่านี้แหละพอใจละ มาตรงนี้อย่างน้อยคิดว่าน่าจะ โอ้โห ลูกตา ถ่ายรูปเพื่อนหน่อยเลยทีหนึ่ง แล้วเราก็เข้าไปถอนลูกตาให้ค่ะ เปิดประตูไปได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเราถอนทิ้งให้ จะได้เปิดเร็วขึ้นหน่อย คิดว่านะ แล้วฝั่งนู้นเขาเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่า hunter มันไปฝั่งนู้นนี่แหละ มีคนหนึ่งมาแล้ว และประตูก็เปิดแล้ว เหลือใครสักคนหนึ่งจากฝั่งนู้นน่ะ มาอีกคนหนึ่งก็พอแล้วค่ะ เครื่องประดับนี้มันดีอยู่นะ แต่รู้สึกว่าเสียดายนิดหน่อยตรงที่ว่าพอเปลี่ยนเป็น skin อื่นแล้วมันโดน downgrade ไปนิดนึงอะ และใช่ เราทำ type ของอาซิชิเป็นหมันเรียบร้อยค่ะ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ออกกันเลยไหมเพื่อน หรือเราจะรออยู่หน้าประตูอย่างนี้ เป็นสักขีพยาน อะไรก็ไม่รู้ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาแล้ว พร้อม เล็ง ป้า ดึง โอเค เกมนี้จบลงเรียบร้อย ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วกันนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself และใช่ ห้ามแตะต้องวายของ Chuya